สวัสดีเจ้า ข้าเจ้ากรวรรณ สุมาตย์ วัฒนธรรมจังหวัดลำปางเจ้า วันนี้นะเจ้า ตางจังหวัดลำปาง โดยเทศบาลนครลำปาง ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และก็สภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง เฮาได้จัดประเพณีล่องสะเปาจาวละกอนนะเจ้า ปี๋นี้นี่เป๋นปี๋พิเศษตี้เป๋นปี๋มหามงคลตวย เพราะฉะนั้นวันนี้เฮาจะมีขบวนแห่ตี้เป๋นขบวนเฉลิมพระเกียรตินะเจ้าเนาะ ก็จะมีตึงผางประตี้ แล้วก็โก๊มสายหรือว่าโก๊มกระบอกตี้เป๋นอัตลักษณ์ของคนลำปางเฮา และนอกจากนั้นตี้ตังหลังข้าเจ้านี่นะเจ้า จะหันว่าเป๋นสะเปาตี้มีสัตว์อยู่ห้าชนิด สัตว์ห้าชนิดนี่คือเป๋นต๋ำนานลูกของแม่ก๋าเผือกนะเจ้าเนาะ ตี้เป๋นต๋ำนานก๋านเกิดพระเจ้าห้าพระองค์นะเจ้า เพราะฉะนั้นในขบวนเนี่ยเฮาจะบอกเล่าเรื่องราวตี้เป๋นฮีตเป๋นฮอยว่าในช่วงเทศกาลยี่เป็งเนี่ย คนลำปางเฮาเนี่ยไปล่องสะเปา แล้วก็เฮาก็จะไปฟังเทศน์นะเจ้า ฟังเทศน์ในปี๋เนี่ยเฮาบ่เทศน์ตี้วัดนะเจ้า เฮาจะมีตุ๊เจ้านั่งเสลี่ยงเตศน์ไปตวยถนนนะเจ้า โดยเคลื่อนขบวนจากบริเวณหน้าวัดบุญวาทย์ไปตวยถนนติ๊บจ๊าง ไปจ๋นเถิงท่าน้ำสิงห์ชัย แล้วก็เจ้าหลวงหรือว่าผู้ว่าราชการนะเจ้า เปิ้นก็จะปาหัวหน้าส่วนเนี่ย เอาสะเปาตึงห้าลำเนี่ยนะเจ้า ไปลอยนะเจ้า เป๋นก๋านป่อยเคราะห์ป่อยโศกนะเจ้า เป๋นความเจื้อของเจ้าเมืองลำปางว่า ถ้าในประเพณียี่เป็งเนี่ย เฮาจะไปล่องสะเปา เปื้อป่อยทุกข์ป่อยโศกกั๋นเจ้า สำหรับก๋านล่องสะเปาเฮานะเจ้า เฮามีความเจื้ออยู่ว่า ถ้าจะล่องสะเปาก็หื้อตัดผมตัดเล็บนะเจ้า เอาใส่สตวงน้อยๆ นะเจ้า เอาไปใส่ไว้ในสะเปาหลวงนี่นะเจ้า แล้วก็อาจจะมีของกิ๋นของตานนะเจ้า เอาใส่ไปตวยนะเจ้า แต่ความเจื้อเปิ้นก็บอกว่า ถ้าเจ้าเมืองของลำปางพระองค์สุดท้ายเนี่ย เจ้าบุญยวาท วงศ์วานิช เปิ้นบอกว่า ถ้าก๋านตี้จะไปล่องสะเปาเนี่ย เฮาจะต้องเอาความทุกข์ความโศก เอาสิ่งบ่ดีเนี่ย หื้อมันไปตวยน้ำนะเจ้า ก็เลยมีประเพณีว่าจะต้องตัดผม ตัดเล็บนะเจ้า เอาใส่เปื้อจะไปลอยนะเจ้า นอกจากห้าลำนี่เฮาจะมีสะเปาหลวงนะเจ้า สะเปาหลวงนี่ความยาว 15 เมตร เพราะฉะนั้นท่านสามารถตี้จะฝากเล็บฝากผมตี้ตัดแล้วเอาใส่กระทงน้อยๆ ฝาก เปิ้นจะมีนายทุกขตะนะเจ้า ก็คือฮับเอาความทุกข์ความโศกเนี่ย เอาลงในสะเปาเพื่อจะไปลอยตี้น้ำยมเจ้า